แม่นาคฉบับญี่ปุ่น ผีที่น่าสงสารที่สุดในประวัติศาสตร์ ประเทศไทยของเราจะมีตำนานผีของแม่นาคพระโขนงที่ทั้งหลอน ทั้งเศร้า และถูกนำมาเป็นละครและภาพยนตร์นับครั้งไม่ถ้วน ของญี่ปุ่นก็มีเหมือนกันค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่โด่งดังของผีโออิวะ ที่ถูกนำมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์อยู่บ่อยครั้ง จนมีเรื่องเล่าเพี้ยนๆไปหลายแบบ เป็นผีญี่ปุ่นที่น่าสงสารจากความรักที่ไม่เคยสมหวัง จนนำมาสู่การแก้แค้นและหลอกหลอน ย้อนกลับไปในสมัยเอโดะ โออิวะเป็นหญิงสวยนางหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆในญี่ปุ่น โออิวะพบรักและแต่งงานกับอิเอมอน ซามูไรผู้ยากจน ใครๆก็ต่างอิจฉาคนคู่นี้ แต่แล้วเวลาแห่งความสุขก็ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว เมื่ออีเอมอนเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ที่จริงแล้วอีเอมอนไม่ได้รักโออิวะแม้แต่น้อย เขาแต่งงานก็เพราะหวังสมบัติของเธอเท่านั้น ยิ่งในระยะหลังความเบื่อหน่ายในตัวภรรยาก็เพิ่มขึ้น จนกระทั่งเออิมอนได้พบกับสาวสวยคนใหม่ เธอมีชื่อว่าโออุเมะ เขาทั้งสองวางแผนจะแต่งงานกัน แต่ติดที่อีเอมอนมีภรรยาอยู่แล้ว เมื่อทำตามปรารถนาไม่ได้ อีเอมอนจึงคิดวางแผนกำจัดภรรยาที่เป็นตัวขัดขวางความสุขของเขาด้วยการวางยาพิษ โออิวะที่รักและเชื่อใจสามีมาโดยตลอด เธอไม่รู้ว่าเธอกำลังจะโดนสามีหักหลัง จึงกินยาพิษเข้าไปวันละน้อย ทุกๆวัน ทุกๆวัน จนทำให้เธอมีสภาพที่ทรุดโทรม หน้าตาที่สะสวยก็เปลี่ยนกลายเป็นคนอัปลักษณ์ แต่จนแล้วจนรอด โออิวะก็ไม่ตายสักที เออิมอนอดทนรอต่อไปไม่ไหว จึงตัดสินใจผลักโออิวะตกหน้าผาจนตาย และเขาก็ได้เป็นอิสระ ได้เข้าพิธีแต่งงานกับโออุเมะในที่สุด ในคืนแต่งงานที่เออิมอนกระหยิ่มย่องใจนั้น อยู่ๆเขาก็มองเห็นโคมไฟที่เปลี่ยนเป็นหน้าตาอัปลักษณ์ของโออิวะ เขาตกใจมากจึงหยิบดาบมาฟัน แต่แล้วสิ่งที่เออิมอนเห็นกลับไม่ใช่หัวภรรยาเก่า แต่เป็นร่างของโออุเมะภรรยาคนใหม่ต่างหาก เออิมอนช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้ววิ่งหนี แต่ยิ่งวิ่งหนีเท่าไหร่ก็ดูเหมือนว่าหัวของโออิวะก็ยังตามหลอกหลอนเขาไปทุกที่ สุดท้าย เออิมอนก็ถูกพบเป็นศพอยู่ที่หน้าผาเดียวกับที่โออิวะตาย ปริศนาการตายของคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ก็ถูกลือกันไปว่า เป็นแรงพยาบาทของการกลับมาแก้แค้นของโออิวะ ชาวบ้านจึงตัดสินใจสร้างศาลเจ้าขึ้นมา เพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณของโออิวะมาไว้ ปัจจุบันศาลเจ้าโออิวะตั้งอยู่ในย่านโยซึยะ ซันโจเมะในชินจูกุ ตำนานของโออิวะถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ ละคร และแอนิเมชันหลายสิบครั้ง แต่ทุกครั้งที่มีคนนำเรื่องนี้มาสร้าง นักแสดงและทีมงานจะต้องมาทำพิธีขอขมาลาโทษที่ศาลเจ้าเสมอๆ ไม่เช่นนั้นจะเกิดเรื่องโชคร้ายขึ้น อย่างที่เคยมีข่าวว่านักแสดงคนหนึ่งในเรื่องประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์จนเสียชีวิต และมีทีมงานคนหนึ่งฆ่าตัวตาย หรืออยู่ๆโคมไฟก็ตกลงมาโดยไม่มีสาเหตุ จนทำให้คนในกองได้รับบาดเจ็บ จริงๆ แล้วเรื่องเล่าของโออิวะยังมีอีกหลายแบบ มีทั้งบอกว่าจริงๆ แล้วโออิวะเป็นสาวที่อัปลักษณ์มาตั้งแต่กำเนิด โดนอีเอมอนหลอกให้รัก แล้วสุดท้ายก็ฆ่าให้ตายด้วยการจับตรึงกับประตูและถ่วงน้ำ หรือบ้างก็ว่าจริงๆ แล้วโออิวะตรอมใจตายไปเอง แต่ไม่ว่าเรื่องนี้จะเล่าไปในมุมไหน ประเด็นหลักก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลง คือโออิวะเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารที่สุดคนหนึ่งที่โดนผู้ชายคนรักหักหลังกันได้อย่างเลือดเย็น